ต่อไป เมื่อกี้ผลบวกยกกำลังสามแต่ถ้าเป็นผลต่างยกกำลังสามหน้ายกกำลังสามลบหลังยกกำลังสาม ผลต่าง ข้างหน้าบวกก่อนวงเล็บแรก หน้า ลบหลังเป็นลบก่อนนะคะ หน้าลบหลังวงเล็บหลัง หน้ายกกำลังสองลบหน้า บวกหน้าหลัง และตามด้วยหลังยกกำลังสอง โอเคนะถ้าผลบวกวงเล็บแรกจะเป็นบวกก่อน แต่ถ้าผลต่างวงเล็บแรกจะเป็นลบก่อนและตามด้วยบวกนะคะ อ้าวอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้ x ยกกำลังสามลบ 1,000 y ยกกำลังสาม เอาเราดู 1,000 อะไรคูณกันได้ 1,000 ก็คือ10คูณ10คูณ10ใช่ไหมเราก็จะได้ตัวหน้าคือ x กำลังสามลบด้วย 10y ทั้งหมดยกกำลังสาม ใช่ไหม เราจะได้หน้ายกกำลังสามลบหลังกำลังสาม เราก็แยกออกไป หน้า ก็คือ x ใช่ไหม หน้าลบหลัง ลบด้วย 10y ตัวหลังคือ 10y ใช่ไหม คูณกับ หน้ายกกำลังสองก็คือ x ยกกำลังสองเครื่องหมายบวก หน้าเป็นอะไร หน้าเป็น x แล้วหลังล่ะ หลังเป็นอะไรคะ หลังเป็น 10y ใช่ไหม และตามด้วย y กำลัง 10 ตัวหลังกำลังสองก็ 10y ทั้งหมดยกกำลังสองใส่วงเล็บอีกรอบหนึ่ง นะคะ เข้าใจนะคะ ต่อไปเราดูต่อ ตัวหน้าเหมือนเดิม x ลบ 10y คูณกับ นี่ก็คือ x ยกกำลังสองบวก นักเรียนต้องเอามาคูณ ในนี้ ก็ได้อะไรคะ เป็น 10x y แล้วตามด้วย 10y ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ 10 ยกกำลังสอง 10 คูณ 10 เป็น 100 y กำลังสองก็เป็น y กำลังสอง อันนี้เรียบร้อยละ ยุ่งยากไหมคะข้อนี้ ดูต่อไป อย่างเช่นงานที่ครูให้รู้สึกว่ามันจะในข้อ 14 ใช่ไหมคะ ก็คือ 4x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 ลบด้วย 125 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวหน้าก็ไม่มีปัญหาตัวหน้าเป็นยกกำลัง 3 อยู่แล้ว 4x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 125 ก็คืออะไรคะ คือ 5 ยกกำลัง 3 ใช่ไหม นักเรียนก็มาดูหน้าลบหลัง หน้าลบหลังตัวหน้าก็คือ 4x บวก 3 ใช่ไหมครูใส่วงเล็บอีกรอบหนึ่งนะ ลบหลังคือ 5 ใช่ไหม หน้าลบหลังคูณกับ หน้ายกกำลังสองก็คือ 4x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง เครื่องหมายบวก ใช่ไหม หน้าหลัง บวกหน้า หน้าหลังก็คือ 4x บวก 3 คูณกับ 5 ใช่ไหม แล้วตามด้วย บวกด้วยหลังยกกำลังสอง ข้อนี้เอาใหม่นะคะ หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเท่ากับ หน้าลบหลังตัวหน้าลบตัวหลัง คูณกับหน้ายกกำลังสองก็คือ 4x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกหน้าหลังหน้าก็คือ 4x บวก 3 คูณกับ 5 แล้วตามด้วยหลังยกกำลังสอง อ้าวเราดูต่อ ตรงเนี้ย ถ้ามันในวงเล็บตรงนี้เราทำความสัมพันธ์ในวงเล็บนี้3ลบ5ได้อะไร ได้ลบ2ก็คือ 4x ลบ2วงเล็บหน้าโอเคละ แต่วงเล็บหลัง ครูขออนุญาตหยุดแค่นี้นะคะ 4x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลังสองบวก ต่อไปลูกดูซิ 5 มันคูณในวงเล็บนี้ เราใช้สมบัติการแจกแจงเข้ามาเกี่ยวข้อง 4 คูณ 5 เป็น 20x ใช่ไหม 20x 3 5 3 คูณ 5 เป็น 15 และตามด้วย 5 คูณ 5 เป็น 25 เคลียร์นะ วงเล็บแรกเหมือนเดิม 4x ลบ 2 คูณกับ 4x บวก 3 ทั้งหมดกำลังสองบวก เอา 20x มาก่อน 2 บวก 25 ได้เท่าไหร่คะ 2 บวก 25 ได้เท่าไหร่ 2 บวก 25 ได้ 40 ข้อนี้จบแค่นี้นะคะ โอเคนะคะ ความจริงแล้ว นักเรียนจะต้องหาต่อว่า 4x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลังสองก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์ต่อ แต่ถ้าทำต่อนี่คือ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองแล้วกับหน้ากำลังสองบวก 2 หน้าหลังบวกหลังกำลังสองอีก มันจะยุ่งยากอีก สำหรับการเรียนตรงนี้ครูให้เราถึงแค่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเปิดเรียนอีกทีครูจะไปอธิบายเพิ่มเติมอีกทีนะคะลูก